แม่หนังสือวารสารเกษตร
ครับ ครับพ่อครับเขาต้นนี้นะครับ ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งไปนำกันพี่น้องครับโอ้เขียวงามแฮงนะครับเด้อ
<chuckles>
กล้องอาจจะบ่ค่อยแจ้งนะฮะ
มันงาหลายแห้งยังวะ แต่งมาทันแล้ว
ห่วยว่ามันสิออกดอกปีนี้นี่บ่พ่อนี่
จะจังวะแต่ว่าพอว่าจะสิจังไดล่ะ
<laughs>
จะว่าพ่อใหญ่เพิ่นมาหาอยู่พี่ยังจงไว้หลายแต่งาเพิ่น
โอ้ยบ่ผิดบ่ผิดพ่อบ่ผิด
ตัดหลอกเพิ่นว่า
ให้หน่วยมันตั้งดินเลย
เห็นของพ่อใหญ่สร้างใน YouTube มันอยู่
ครับ
อันบ้านโนนตะทองนั่น
ของเราก็ตั้งดินอยู่เดะ
ก็สิว่าซั่น
ของหน่วยเราตั้งที่ดินอยู่สี่หน่วย
ล่ะเราก็บ่เป็นหยัง
ครับก็สิว่าซั่นพี่น้องครับบ่าวทัดเคยไปเป็นลูกสวนไปเป็นลูกจ้างเพิ่นนะฮะ
เห็นบ่าวนิ่วไปถ่าย เออ
สวนทุเรียนนะครับ
อืม
ปีนขึ้นต้นนี่สูงว่ามัน10
อา
เมตรพุ่นละพ่อขึ้นไป
โอ
เอ
สอ้ยดอก
เออ
โอ้
แต่ว่าสำหรับแปลงใหม่เพิ่นจะบ่ตัดบ่แต่งออกเลยได้งา
โอ
ได้ยินห้มู่เพิ่นมาหามาปรึกษาเรื่อง มันเป็นโรคกับมันใบเหลืองนั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ
ทุเรียนเพิ่นนั่นมันบ่เป็นลักษณะนี้มันโจดโลดขึ้นไปคือกกสนนี่เพิ่นว่า
โอ้โหตั้งฝืนสภาพนำเนาะพ่อเนาะ
แม่นกำลังฟื้น
นี่กำลังให้ยอดใหม่
ฟื้นที่ล่ะกำลังมาฟื้นใหม่ว่าหั่น
เออ เออ
โอ้ยงามแฮงท่ามกลางบรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้องครับบ้านหลังละ3 ล้าน
โอ้ยอยากเว้าหลายเว้าทัดอยากอายเพิ่น
นี่บ่าวทัดสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นนี้
อยากอายพี่น้องเพิ่น
เบิ่งต้นนี้แน่พ่อ
เออ
เฮ้ยขนาดข้างล่างฮกอือคืออยู่
เขาก็คือที่ละบางที่ละหยา
ถ้าได้อันนี้ยังว่า
2 เมตร
สิบ่มีเสือแล่นใส่บ่ล่ะพ่อ
จังว่าใกล้แล้วล่ะบ่าวทัด
ไปเลี้ยงหนูที่ละเดียด
บ้านนี้บ่าวทัดให้พี่น้องเบิ่งก็คือ ระบบรากระบบยอดเพิ่นนะฮะพี่น้องครับ
เออ
นี่ตีคู่เลยนะพ่อเนาะ
แม่นี่จะครูวัดมัน
อินทรีย์ของอันใส่อินทรีย์ของดรชินนี่ติล่ะค่ะนี่ใบเพิ่นจักมาแต่ไส
อันที่มันบ่ครูน่ะมันอยู่ในป่ามันตะกี้
เฮาปลูกตี
ปลูกมันแล้วมันขึ้นมาเพียงเอิกพี่เท่าได้เพราะว่าอยากปลูกทุเรียน
ครับ ครับ
ซื้อเบี้ยทุเรียนมา100 กว่าต้นยังว่าได้หมูป่ามันปลูก
ฟังเสียงนำเสียงจากคุณพ่อคุณแม่เป็นตามีกำลังใจนะพี่น้องนะ
กันคุ้มไปยังสีมันใครอยู่มาคุ้มหนาหนาหนาไว้
เป็นตาม่วนนำลูกหลานในอนาคตข้างหน้า30-40 ปีไปเนาะพ่อเนาะ
มันงามที่เราจังว่า
เขาก็สิได้ดูแลต่อจากเฮา
จักแล้วบอกบ่ฮู้ละบ่าวทัดหม้องหันก็เบิ่งไปจั่งซี้ล่ะ
ลงไปเรื่อยๆไปละไปเรื่อยๆ
เออเบิ่งไปเรื่อย
มันก็คิดว่ามันบ่ได้
ครับ
ๆมีแรงส่ำใดก็เฮ็
กินหมด
ครับ
ดไปส่ำนั้น
เท่านั้นล่ะใครก็อยู่ในถุงอยู่ดอกคิดว่า
ครับ
<chuckles>
ผมก็สิปลูกไว้ให้ลูกให้หลานผมคือกันนั่นล่ะพ่อเอ้ย
โอ้ย
จัก 60 ต้น
แต่
<chuckles>
60 ต้นน่ะโอเคแล้ว
ครับพี่น้อง
โอ้ยใหญ่อันนั้นแห่ง30 ต้นแล้วได้ปีละแสนสองแสน
ยายไหมนั่นบ่
โอ้ไปกรีดยางไว้ปียังบ่ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่ยายไหม บ
แม่
ดินส่ำนั้นเนาะ
่ทันเห็นหยังเดะแต่ข้อยนั่นแต่ว่าหั้น
ยังมันได้แต่กำไรซื่อๆดอกมันบ่พอได้เป็นมัน
บ่ได้ประมาทยางดอกบุญคุณมันอยู่ดอกต้นยางก็ได้ แต่ว่าหั้น
พอได้กิน
ก็พอได้กินนี่ล่ะค่ะ
แค่พอได้กิน
โอ้พี่น้องครับ
เออก็
รอดได้เป็นมื้อ
พอได้อันนี้อยู่ดอกยางก็ได้แต่หั้นบ่คือแต่ก่อนล่ะค่ะ
เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินเขาซื่อๆดอก มันคือแต่ก่อนราคามันดีมันแม่น
เอ อ
ครับอุ้ยเนี่ยไปข้างล่าง วิวมันได้เด้พ่อวิวว่ามันอยู่ภาคใต้เลย
บ่
ยืนอยู่ทั้งบ้าน
<laughs> เนาะ
ให้ตัดมันนี่แล้วเบิดนั่นมันเป็นจะเอาอยู่
เอ อ มันหกติละบ่าวทาสเอ้ยสวนหกหลาย
โอ้ยเนี่ยไปพี่น้องแม่นเบิดต้นทุเรียนเลย
นี่ทุเรียนอยู่ในป่าหญ้าที่ไหน
เอ้ยพี่น้องครับ
<laughs> มันจะบ่คง
ออกให้มันออกพูดหน้าบ้าน
<laughs> จนบ่เห็นต้นทุเรียน
ไปให้พ่อนำเลยมื้อนี้
<laughs>
อู้ระบบรากระบบยอดนี่ยอมรับอีหลีนะครับพี่น้องครับ
เบิ่งติละ แต่ข้าใส่อินทรีย์มาติละบ่าวทาสเบิ่งยอดเบิ่งอีหยังเพิ่นไปตอนซ่อนยอดเพิ่นคือหยังนี่
นะครับนะ นำเสนอเลยได้อแม่นำเสนอเลย
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะไผ
ระบบ
อยากปลูกทุเรียนกะ
โอ้ยต้นนี้พี่น้องครับ
มาโลดค่ะมาโลดสิแนะนำให้เป็นเบิดนี่ล่ะค่ะไผปลูกบ่เป็นไผปลูกตายนี่ก็บ่มีปัญหาหยังดอกค่ะมาเลยค่ะ
ได้จักปีแล้วพ่อต้นนี้พ่อ
สองผล
สองฝนเนาะ
แม่น
สองฝนพี่น้องครับ
ถ้าระบบหากมันดีอยู่หน้าบ้านมันแห้งใหญ่กว่านี้
โอ้โห
3 เมตรพูด
ตัวนี้เพิ่งคิดได้ที่หลังเนาะพ่อเนาะว่าสิปลูกเพิ่มเนาะ
แม่น
แม่น
โซนทั้งนี้นะฮะพี่น้องครับ
ค่ะ
มันตะกี้น่ะมันแพ้ปลามันที่กันที่ทางมันปลูกเขาก็เสียดายมันก็นั่น
จักเสียวยังเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวอีหยังว่าฉันปลูกมันไปแล้วว่าจะปลูกทุเรียนเขาว่า โอ้ยตายตัวบาดนี่ว่า
ระบบ พ่อครับบอกพี่น้องเพิ่นแหน่ถ้าเป็นน้ำบ่อบาดาลนี่เฮาใส่ได้บ่
ได้ผู้คนก็หดกัน
ใส่บาดาลล่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
บ่เป็นกรดบ่เป็นหยังบ่
มันก็มีเล็กน้อยแหละเพราะแต่ว่าเฮา
มันมีแนว
อืม
สภาพดินเฮาน่ะเฮาพื้นดินซะก่อนให้มันได้แล้วมันบ่กระทบปานใดดอก
เอาดินฟื้นฟูดินก่อนค่ะ
ตกแก่มันก็คือวัชพืชนี่
โอ้ครับครับ
ฟื้นฟูก่อนค่ะฟื้นฟูดินดูแลดิน
ขอให้คุ้มวัชพืชมันได้
ครับ
ก่อนให้มันดีก่อนค่ะปรับปรุงดิน
บ่มีผลเนาะพ่อเนาะ
บ่มีผล
บ่มีผลต่อพวกเชื้อหลอกเชื้อรา
บ่มี
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งตอนนี้นะครับเด้อ อันนี้เป็น มันเป็นหยังพ่อคือได้ตัดถิ่มเนาะ
ว่างามต่ำ
งามันต่ำโพดพ
งามมันต่ำตัดออกทีละ
<laughs> งานตามโพด
อตัดออกปุ๊บแตกขึ้น
แตก
แม
สนั่นเลยเนาะพ่อเนาะ
เต็มที่แล้วเราว่าทนแต่สิดึงออก
่น <laughs>
ต้นที่
ที่ละนี่แตกไปสิดึงขึ้น
ครับโอ้ดึงเลยบ่พ่อนะ
ดึงเลยที่ละฮะหูดออก
โอ้ย
บ่ให้มันอัน
แต่เสียดายแท้
บ่ให้มันแย่งอาหาร
อันนี้สังเกตเบิ่งพี่น้องครับอุดมสมบูรณ์บ่อุดมสมบูรณ์คือลำต้นเพิ่นจะเบ่งนะฮะ
แม่น
เบ่งเป็นลาย
สีเพิ่นสิออกชมพูเรื่อยๆจักหน่อย
ครับ เบ่งเป็นลายหนังปลาเลยพี่น้องนะ
มันสิแตกได้ออกมาจังซั่นล่ะให้มันขยาย
ครับพ่ออนุญาตจักหน่อยบาดนี้ไปทั้งพุ่นแม่ครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่านเลยมื้อนี้
บ่เป็นหยัง
อันนี้สามารถผสมผสานได้เลยนะพ่อเนาะ
แม่นบักนาดก็
โอ้ย
คันบ่คัน
ลูกสาวอยู่เชียงรายว่าสิส่งเบี้ยบางนัดแต่ผู้แรกน่ะมาให้ว่าให้ปลูกในร่องนี่จัก3แถวเพิ่นว่า
โอ้ มัน
โอ้ยเป็นตาเมื่อย
มันก็สิพอได้ค่าปุ๋ยค่าน้ำมูกน้ำมันตัดหญ้าตัวพอได้กัน
แต่ว่าเฮ็ดบักนาดก็สำบายเด้ค่ะมันบ่ได้เฮ็ดอิหยังมันมากมายบักนาดนี่
อันนี้สวนยางพ่อบ่ครับนี่
ปลูกไว้
แม่น
อ๋อต้องแนะเรียนนิดนึงครับพี่น้องครับ
สวนยาง
คือ
ยางที่ละ18 ไร่ลงมาฮอดพุด
ค่ะสวนยางพารา
กะตัวนี้เฮาเลี้ยงก่อนเฮาเลี้ยงเฮาก่อนเนาะในช่วงนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้แหละเป็นตัวเลี้ยง
เลี้ยงคู่มือ
ยางเพิ่นก็งามเด้
อยู่ได้น้ำตัวนี้ละแผลแต่ละเทื่อ
ก็ตัวนี้ล่ะได้อยู่พออยู่พอได้กินนำตัวนี้ล่ะค่ะ
ปีนี้ก็อยู่ประมาณ300-400
ครับ
โลมื้อวานนี่ได้500 โลบ่
โอ้ย
มันอันนั้นบ่มันหน้าหนาวนี่ล่ะบ่าวทาสมีนี่ล่ะมีมื้อนี่ล่ะในรอบอันนี้
500 กว่า เขาหนาว 500 โล4มื้อ
มันในรอบอันนี้มันอัน
ยอดกำลังออกเลยเนาะแม่เนาะ
ตัวละ100 กว่าโล
ฝน ฟังผลนั่นก็บ่ได้ดอกว่าทาด
พี่น้องครับ บ่ทัดออนซอน
แต่ยอดออกซ่ามันสิแตกแหนงเต็มเลย
บ่ทัดบ่ปลูกห่างปานนี้หรอกเว้ย <laughs> สิได้เนื้อดิน
อันนี้มัน 9 คูณ 10
<laughs> ห่างแล้วล่ะบ่าวทาด
พ่อบ่มีคือว่าคือของพ่อนี่
ข่อยก็ว่าห่างอยู่ได ข่อยก็ว่าห่างอยู่แต่ว่าอีตานี่แล้วปลูก
ดินบ่อึดเนาะ
นี่ไปข้อง
ห่าง มันก็ห่างหลายเติบเลยเพิ่นว่ายามนั้นจากการจัดการเพิ่นสิเอาเครื่องเข้าบ่ทามันงามมันมาส้นกันเพิ่นว่าเพิ่นสิแล่นเครื่องนะ
มันความใด
ครับครับ
เอารถแล่นเลย
รถแล่นเขาเลย
แต่ข้อดีของการปลูกห่างนี่คืออนาคตข้างหน้าเราสิได้บ่ต้องยาก
แม่น
แสงแดดเข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างจะบ่ค่อยมี
แสงแดดเขาถึง
แม่น
ปัญหา
ว่าเพื่ออนาคตว่าเฮ็ดมันห่างๆไว้
แต่ว่าหังมันห่างโพดตีล่ะบ่าวทาดมันห่างโพด
ว่าตัวนั้นยานมันที
บ่ทัดสิเอาแค่8
ตีล่ะ
คูณ 7เท่านั้นละ
แม่นค่ะแม่นแม่นมันจะบ่ได้เอาหญ้าหลาย
เอ้ยพี่น้องครับ
เขาปลูกคนนั่นที่แถว ต้นสะเล่านั่น6 คูณ 6
บ่ต้องคุยนะครับพี่น้องครับบ่ต้องคุยมากมายเลยนี่พามาเบิ่งของแท้แล้วนี่ ระบบ ช่วง หลังจากตอนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นขยายบ่ทัน
นี่คือตอถามมาเนาะพ่อเนาะ
นี่ตัวด้วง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 นี่เห็นบ่นี่ ให้จ่อออก เอาไปนี่แหลมๆจ่อจ่อจ่อให้ฮอดแกนนี่เอาไข่มันออก
เจาะ ครับ
ตอนนี้มันยังเป็นไข่อยู่ถ้ามันเป็นโตน่ะมันสิมีห้อย หมุนเลยบาดนี้ นี่แหละดวงแมงมะลิง
ค่อยๆเรียนรู้กับเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
คันบ่เฮาว่านี่เฮาก็เอายาพ่นเข้าไป
ก็จบดอก
เฮาบ่จ่อ
พ่อครับพ่อคิดจังไดคือได้มาปลูกทุเรียนพ่อคิดว่าพ่อเฮ็ดได้อยู่บ่
เอายาใส่ บ่ได้คิดจัก
ตั้งแต่แรก
เฮ้ยเฮ็ดงานหนักๆมาแล้วก็คิดว่ามันน่าสิเฮ็ดได้นะ
เฮาคิดว่าย้านแบบว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดบ่ได้อยากอายคนอื่นคิดบ่
มันก็ที่แรกก็จะ มันก็แบบว่า
โอ้
จังไดล่ะใจก็บ่เต็มร้อยปานใดดอกก็เอาใส่ว่าใจสู้นำ
ครับแต่ว่าต่อไปนี่คนอื่นสิอายพ่อได้บาดนี่บัดเวลาเฮาเฮ็ดได้จังซี่นี่
ห้วยคิดเบิ่งว่าเอามาจกคูณน่ะ
<laughs>
คูณโพน
เอ้ย
อันหมู่ขี่รถไกล
ครับ
คือบ่เอารถเทสโอ้ยมันบ่ได้ดังใจว่าบ่เฮาปักหลักไว้แล้วว่าให้รถก็มาตำแล้วก็อยู่ไปแถวก็บ่ตรง
ไปพ่อเฮาย่างไปบ้านเฮาพุ่นล่ะ
ก็เลย
เดี๋ยวสิพาพี่น้อง
ยากง่ายกับมันเฮ็ดเอาเองนี่ล่ะว่า
คลิปนี้ต้องเรียนนิดนึงพี่น้องครับบ่มีการตัดต่อนะครับเด้อเบิ่งกันยาวๆไปเลยนะฮะ ถ้าเบิ่งแบบบ่ต้องมีแบบ ตอแหลดอกพี่น้องครับเอาแบบอีหลีอีหลอนี่ล่ะ นี่
ว่าน้ำที่ละน้ำไหล
นี่ นี่ขนาดต้นบ่งามนี่นะพ่อเนาะ ระบบรากระบบ
ปลูกไม้เด้มัน ตัวเก่าหากบ่เดิน ถอนปลูกไม้ที่แล้วไม้ปลูกนี่ตัวถอนออกมา
ครับ
นี่
ถอนปลูกใหม่นี่ก็บ่มีปัญหาเนาะพ่อเนาะ
ถอน วันนี้ถอนออกมาแล้วผัด
เป็น
จังไดจังมันถอดย้อนถอดนี่ขึ้นมาต้องมีบาดนี้
บ่ตาย
ก็เลยเอาไว้สาม
<laughs> ครับ
มันหลายโพดอยู่ตัว
เอามันไปจังซี่แล้วพ่อ
เอาเบิ่งว่าเห็นสามเขาก็ปลูกอยู่ดอกว่า
โอ้ยพี่น้องครับว่าเป็นคอมมิวนิสต์ยิงกันนะบัดนี้ นี่ล่ะเขาเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์
บ่ว่าแล้วฮอดบ่เห็นต้นทุเรียนว่าทาดเอ้ย
เอ้ยพูนพี่น้อง
จักสิว่าจั่งใดมันบ่เป็นตาเบิ่งมันล่มหลายบางหันล่มเล่น
เนื้อแดง
ครับ
แดงอีโล ใบใหญ่ๆ
แดงอินโดจีน
ใบใหญ่ๆ
ครับพาไปเบิ่งได้พ่อ
เนื้อสีแดง
เฮา พืชตัวนี้เป็นพืชที่ว่าใช้เวลาโดน
เอามาผสมลองเบิ่งสิเป็นจังไดวะนกก็บ่อึดเด้อนกขุม
นะฮะ โอ้ยหลายคักเนาะพ่อเนาะดิน
มันอยู่รอดเยอะเงื่อน
เอามันคือสีแนวนี้พ่อ
นี่แหละแดงอินโด
โอ้ตั้งสีแนวนี้บ่
เนี่ยสีแนวนี้ใบแนวนี้ แต่ว่าเนื้อสีแดง
เนื้อสีแดง
เพิ่นบ่ได้กินน้ำบ่จักว่าทานเพิ่นอยากเหลืองนี่
เนี่ย
บ่แม่นแม่
มันบ่แม่น
บ่สีของเขาบ่
ธรรมชาติของมันเลยล่ะนี่
บ่
บ่แม่นเพราะว่าผมเบิ่งดินแล้ว
บ่
ชุ่มดีแฮง
โอ้ยบ่สูงยังไง
บ่
อืม
พูน
<laughs>
ครับ
อืม
ดินงามดินงาม
ดินมันนั่น นั่นน่ะ
เออเอามาซ่อมติล่ะมาปลูกใหม่
ตะกี้ต้นนั้นมันสิตาย
ครับ
มันอยู่นี่
ครับ
ก็เลยเอาแดงอินโดมาใส่ถอนเพิ่นไว้หั่นเพิ่นผัดบ่ตาย
โอ้ย
ได้สามบาท
งามเสย
งามเลย
นั่นเด้เพิ่นขึ้นสาม
<laughs>
ถอนออกมาสิตายเพิ่นบ่ตายขึ้นของเขา
เบิ่งดินที่พี่น้องนี่ดินเป็นดินโอ้ย
ดินยังสิแหละดินมันดินดี
ดินใน เขตทุรกันดารนี่ดีเนาะแม่เนาะ
ทราย ทรายตุยได้เลยเด้ค่ะมันไหลลงมาได้บ่าวถาด
อืมครับ
น้ำมันก็
น้ำเซาะทรายมาเป็นตุยเลยเป็นดินทรายแบบทรายอีหลีนี่ทรายขาวๆ
อุ้ยฝุ่นพี่น้องครับเป็นอุ้มเลยตัวนั้น
ขนาดตัดออกหลายเนี่ยน่ะ
เออเป็นหุ่มเลย
สางออกว่าซั่น มือคือเก่า
สุดยอดสุดยอด
สางออกหลาย
บ้านพี่น้องครับ โอ้ยจะเป็นงามหลายบ้านเฒ่าแก่ทุเรียน
โอ้ย
นี่ต้องไปทาง
นี่ไปหนีเลยแม่
<laughs> บ่ไปซั่นไปซั่น
ถ้าชมบ้านสวยๆก่อนหน้าพี่น้อง
ไปซั่น
เขาทางในอยู่บ่ เขาทางในเลย
โอ้ยทางในมีแต่ขยะได้บ่าวถาด
แล้วถ้าได้เฮ็ดทั่ว
มีแต่ขยะได้นั่นอยู่ทางในนั่น
เขาคือมาไฟ
สิให้เบิ่งมุมสูงบาดนี้พี่น้องครับ
ถูกลงไปทั้งหมด
แนมไปจังเห็นหยอดเนาะพ่อเนาะคันขึ้นสูงเนาะ
<laughs> เออแม่น
มันขาดปลายหนา
<laughs>
อ้อมไปทางพี่แล้วพ่อโอ้ยังบ่ทันแล้วเนาะครับเนาะบ้านเนาะ
ยังสงวนกับด้านข้าง
ยังครัว กับห้องน้ำ
แต่นี่ก็เบิดบ่เป็นล้านแล้วบ่พ่อนี่
ทางก็รออยู่ว่าคนหนึ่งหันมันลมรถขนของเข้ามาบ่ได้
ครับมื้อนี้บ่าวทัดขี่ BM มาเด้อพี่น้องเด้อ ขี่ BMW มา
<laughs>
ฮะ
เบิ่งวิวทั้งคนเบิ่ง
ขี่มอไซค์มาเลย
นี่
เอ้าบ้านนี้สิพี่น้องเบิ่งมุมสูง
อา
ถ่ายอยู่เทิงบ้านอุ้ยงามแฮงนะพ่อเนาะ
หุ่นละอีกแค่ 2-3 ปีหุ่นละบาทนี้จังสิ
ครับ
อันนี้ข้างหน้านี่ก็สิมืดแน่ก็สิบ่ อันนี้ก็ได้แดดเดิดจะได้ เอาใหม่ขึ้นมีมากก็สิไข่ก็เก่าอยู่ดอก
ครับสวนยางเฮาก็มีแล้ว
ได้กำลังเริ่มต้นเนาะ
สวนทุเรียนเฮาก็มีแล้ว ในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่า เฮ็ดได้ไปเป็นเนาะพ่อเนาะ
เราว่า3 ไร่ตัวปลายาง3 ไร่ฟังข้องทางนี่ละ
สิดึกอีก
เอาอีก
อุ้ย
ไอ้ม่วนนี่มันติดผลผลิตเบิดซะก่อนว่าซั่นดอก
ครับ
โอ้ยจักสิมีแรงเฮ็ดโนดอกบ่าวทาสเอ้ย
จังสิให้ลูกต่อ ลูกมาเฮ็ดต่อบาดนี้
<laughs>
เอาเบิ่งข้างใน
บ้านก็ได้ ชมบ้านพร้อม
บาดนี้ เอาเบิ่งในบ้าน
มื้อนี้ มื้อนี้
ห้อนไปข้างในนั่นเพราะว่ามันมีขั้วบังแดด
โอ้ยสิบ่ อายเพิ่นบ่มีแต่ขยะในบ้าน
เออไอ้ก็ไอ้ตัว
โอ้บ่ทันได้มาอยู่บ่พ่อแต่ว่าเฮ็ด
มาแล้ว มาแต่ยังมัน
ขึ้นแล้วบ่นี่
คืนละดิ
โอ้
โอ้ย
คืนแต่วันที่20
เป็น
เมษายนปีผ่านมา
ป้าเป็นไปเบิ่งขยะจังได๋เนาะนี่เนาะ
เบิ่งฮอดในบ้านได้มื้อนี้พี่น้องครับโอ้ย
โอ้ยจักอีหยัง
สาธุไป
โอ้ยจักอีหยังเฮ็ดอีหยัง
โอ้
มันบ่
ย
มีแต่ขยะดอกว่าทาดเอ้ย
โอ้
แต่ขยะ
นอนตาจะว่าผ่ามาเป็นคนลงมือ
ว่าแม่น
มันเหลือเอง
โอ้โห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 
มันเหลือเองมัน
แต่แค่นี้หยังดอกอันบ่นี่ดอกโอ้ย
แต่ว่าได้ไปเรื่องนานแล้ว
แต่ขยะเพิ่น
จังแม่นเฮ็ดไว้ให้เขาคักนอนพอเนาะลูกหลานนี่พอใจขนาดเลย
แต่ขยะดอก
นี่ของที่ตัวนี้
อืม
แต่ขยะดอก
ว่าสิเฮ็ดเป็นหาหลานชายมา
ครับ
ผู้เพิ่นเป็นตำรวจนั่น
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นสิมาเพราะได้เพิ่นพักอยู่ห้องนี้ว่าซั่นดอก
โอ้ยว่าแม่นรีสอร์ทพี่น้องครับแต่ว่า
โอ้ยจักอีหยัง
หลังใหญ่แฮง พูนแนมไปพี่น้องครับกว้างเท่าใดกว่าแม่นี่
อันนี้บ่แม่น9 คูณ 10 บ่
9 คูณ 10
โอ้ยเก่าคูณ10
มันกว้าง
60 60ระยะต้นนั้นระยะแถวน่ะ9
แฮง
อืม
โอ้มันนี่10
โอ้โหย
เมตร
มันห่างแฮงได้บ่ทาน
ว่าน้ำภูมิดินหลาย
อืม แม่น
<laughs>
แล้วมันแคบต้องลงน่ะ
ตามจริงมันปลูกได้ถึง400ต้นเลยพี่น้อง่
แม น
ครับแต่ว่าแม่เลือกที่จะเอาแค่300เนาะครับเนาะ
ก็เอาซ้ำมันได้ล่ะค่ะ
แต่300 ต้นนี่ก็
แต่เพิ่นก็บ่อยากปลูกที่เพิ่นอยากไปปลูก9 คูณ 10จังซี่เพิ่นว่ามันจังอันนี้เพิ่นว่า
ครับ
เวลาใส่เครื่องจักรมันสะดวกเพิ่นว่าจังซี่
อันนี้คือเพิ่งปลูกที่หลังได้แค่2ฝนเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ทางล่างนี่ได้3ฝนแล้ว
แม่นค่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
หา
ค่ะมันเป็นหน่วยนี่คันเห็นหน่วยมันก็สิม่วนอยู่ดอกว่าท่านได้เห็นอีหยังโอ้ย
อนาคตหามีผลผลิต เขาได้แล่นรถแล่นหยังเขาสะดวกแน่
แต่ว่าก็ม่วนน้ำยอดเขาขึ้นอยู่ก็ถอด
ครับ
ความคืดนั่นก็สิเฮ็
ยอดอยู่เลย
ครับ
ดกว้างไว้ตัวนี้
แต่ว่ายอดเพิ่นบ่หยุดได้บ่ทาดยอดเพิ่นนั่น
ครับ อืม
ยอดบ่หยุดจักเทื่อขึ้นอยู่ตลอดเบิดตัวนี้ก็ขึ้นเบิดก็ขึ้นแม่นค่ะ
ขึ้นเลือดๆๆๆๆขึ้นเลยเนาะแม่เนาะ สุดยอดแฮง
แต่ใส่อินทรีย์มานี่ล่ะคักหลาย ตัวดินของดร.ชินนี่แหละค่ะ
ตามที่เราใช้แล้วเราเห็นการแปรเปลี่ยนเลยแม่นบ่
แม่นค่ะแม่นแต่ก่อนบ่แปรเปลี่ยนแบบนี้เลยตัวนี้มันไวแฮงค่ะตัวนี้
เห็น อืมครับ
บางปีผ่านมาจากเหลือง
ครับ
เหลืองหลายเติบพุ่นละ
แต่บัดนี้อุ้ยยอดเพิ่น
กำลังมาฝืนวังเพิ่นเอาดินมาให้ทดสอบ
ครับ ก็ถือว่า
แต่ก่อนเพิ่นบอกให้ใส่ก็บ่ใส่เลยเด้นี่ค่ะเพิ่นบอกให้ใส่
ต้นเหลืองๆยอดต่อเป็นการถูกก็คือจัง
ราคา
นั่น
ก็บ่ต่างกับขี้งัวเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่นอยู่
แพงกว่าขี้งัวแค่ประมาณ 30 บาท
บ่แพงก็จะว่ามันดีอย่างมันมีสารปรับปรุงดิน
นิดนึง นิดนึง
คือเขาใส่มาให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะพ่อ่เนาะ
แม
ใส่มาพร้อมเบิดทุกอย่างน่ะมันก็ใคร
นแม่น มันก็โอเคนะบ่าวทาดแบบมันเฮ็ด
เขาบ่ได้ไปว่าหานั่นหานี่มาใส่เพิ่ม
ไปออกไปหน้าบ้านบัดนี้แม่เอ้า
โอ้ย
นอนแต่คืนแรก
คืนแรกมานอนอยู่ หลานก็มานอนคืนเดียว
โอ้ย
บ่มาไกลเลยหลาน
ขยะบ่าวทาดเอ้ยมีแต่ขยะ
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่ ยังบ่ทันได้มาอยู่เป็นถาวรเนาะพ่อเนาะ
ยัง แค่คนมานอนยังเมื่อคืนมาเป่าของว่าอันนี้คือ
ครับ เดี๋ยวสิให้พ่อกับแม่พาไปเบิ่ง นะครับ พี่น้องครับดิน ที่ ใส่เกี่ยวกับสวนทุเรียนเฮานะฮะ จะมาปรับปรุงนาดินปรับปรุงทุกปีเนาะพ่อเนาะ
ปรับปรุงทุกปีแล้วต้องเติมทุกปีเพราะว่าค่าดินเฮาพืชมันดึงขึ้นมากินทุกปีเด้พวกกัน
เติมทุกปี ครับมันก็จืดจางไปนำเนาะพ่อเนาะ
บางที่ มันก็ ค่าของดินมันก็เปลี่ยนมันก็ต้องเติม
บ่เอาหลายดอกพี่น้องครับเอาแต่โซนทั้งล่างนี่3แถวนั่นก็พอละ
สามแถวละ แถวละสามหัวแถวละ17
ครับ จะเป็นงามหลาย
17
ไปพ่อครับพาไปเบิ่งระบบพาไปเบิ่งดินเฮาแน่ที่ใส่ในสวนเฮา
ไป
เออ
ทีละม่วน2 ปี
ม่วน2 ปีเนาะพ่อเนาะ โซนข้างทางพี่น้องครับ
แต่ต้นใดระบบให้คนดีเพิ่นก็ขึ้นไวกว่า
คันมุ่งหน้าไปนี่บ้านหยังก็พ่อป้าแขมบ่
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ใช่
ประธานก็เว้าปานบ่เคยมาเด้เจ้าก็ได้
บ่ได้แม่บ่เคยมาเลยครับ
บ่เคย
บ่
อยู่ได้
ครับ
เนี่ยคนบนมันโคตรชอบนี่
บ่
อุ้ย คันเฮ็ดได้เปลี่ยนแนวนี้เนาะพ่อเนาะ
ตัดนี่จะตัดจังซี่เด้ตัด
<laughs>
ครับ
หญ้าก็ได้ ใบนั้นใส่ใบตอ
ครับ
ตัดแล้วมันสิดูดลงหาดิน จังว่ามันตัดได้เกลี้ยง
ผู้ขี่ไปข้างทางเนาะส้มวิวไปเนาะ
แม่น
ผู้ใดก็ห้องแล้วล่ะ
ว้าย
แต่ว่าน้องก็ว่าสิปลูกอีกอยู่เดี๋ยวนี่ หลายเติบว่าสิไปปลูกให้เพิ่นอยู่บ่าวทัดสวนนี่ล่ะเราอยากไปปลูกแล้วว่า
มาเห็นแล้ว work เลยเนาะแม่เนาะ
เออ
นี่ ออกดอกแล้วว่าท่านแล้วลงว่า
เออเอามานำเจ้าแล้วบ่าวทัดบ่ทันได้อัน
นี่ละ
เออ
นี้ยังว่า
ครับ
แต่ว่าก็ดีอยู่
ว่าเพิ่นบ่ทันมีสายมินิมา
เออมีสายน้ำ
อ๋อครับครับ
มีสายมินิมาสิจังสิเอาปลูก
ก่อน
อันนี้คือ
เพราะท่านมันสิบ่ได้หดน้ำ
นี่เนาะพ่อเนาะดินที่เฮา
แม่นี่ล่ะ
ใส่อยู่ตอนนี้เนาะ
เพิ่นมาเอาแน่ล่ะตัวจังว่ามันเหลือหน่อย
โอ้มีลูกค้ามาเอานำบ่
แม่นเพิ่นก็มาเอาอยู่เรื่อยนะมื้อนั้นมาหาหกสอบ
เอามาเรื่อยแต่ละนี่เอามาใหม่ได้นี่ เพราะว่าไปปลูกทุเรียนแล้วมันบ่ตายแล้วบัดมันก็
อืม
ใส่ต้นทุเรียน
ใส่แล้วมันถอดยอดดี
ดินสำหรับเพาะปลูกพืชทุกชนิดเนาะแม่เนาะ
แม่นปลูกผัก
ผลิตจากวัชพืชทางธรรมชาตินะฮะนัก
สวนครัวก็ได้ แม่น
อ๋อ 100%
แม่นดิน 100%
อืมเอา
อินทรีย์
โอเคโอเค
นั่นดีเอาวานของ
วัตถุทางธรรมชาติ
วานพืชผัก
100%
กาในมันที่ขุด
ครับ
ให้ขุดที่
วันนี้ผ้ายางเลาะบ่มีตัดเลยพี่น้องเนี่ยมาลองกองแกงมาน้องมาแนงรับไปเลยนะฮะ
<laughs>
มันจะวานในที่ไว้
เออ
อ่ะนี่บ่ยากเลยนี่เดี๋ยวบ่าวทัดสิขอถ่ายตอนนี้พี่น้องเบิ่ง
อืมถ่ายรถบ่ถ่ายรถ
ไปจังสี่เลยพี่น้องครับ
เออ
โอ้ยอยู่นี่ว่าเพิ่นสิบ่ใหญ่ปลูกใน
เออ
ปลูกมนเขาไปปลูกในข้างทั่ว
ครับ
ว่าแถวมันซื้อนั่นก็เลยมนเขาไปปลูก
<laughs> ว่าแต่สิบ่เป็น
กล้วยก็เหลือกินเหลืออยากเลยนะพ่อเนาะกล้วยก็ปุ้ย
เออแม่น
นี่ลูกกล้วยสุกก็มีอยู่ที่ กินกล้วย
พี่น้องครับ บ่ได้ถ่ายต้นนี่ให้เบิ่ง อุ้ยงามแห้ง2ฝนหรือ3ฝนนี่พ่อ
สามพอกันหลากับหมู
3ฝน3 ปีพี่น้อง
อันนี้ตะกี้มันกะทิไงน้ำโมอยู่ดอกสาเหตุนั่นเขาก็หงหำมันอยู่กลางนั่นสามต้น
ครับ
เขาก็หงมันก็เป็นเบี้ยมีอยู่แล้วมันหงลงตัวบัน พอคนที่ขึ้นสองต้น ปกติมันก็สิใหญ่เท่ากันนี่ล่ะ
อันนี้คือพืชสำหรับท่านใดที่เพิ่นมีทุนนอนสูง ท่านใดที่เพิ่นมีพืชเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เพิ่นถึงจะเฮ็ดได้นะฮะ เหมาะขนาดเลย ถ้าเกิดว่าได้ผลผลิตมาในปีแรก ปี 2 ปี 3 ตามมาทันทีนะครับพี่น้อง แล้วก็ปีต่อๆ ไปนะครับ สำหรับพี่น้องอยากปลูกนะครับ บ่หลายหรือว่าเฮามีดินบ่หลาย